กับ ห้า อาหารที่เสี่ยงไตวายนะคะ แต่คนไทยเนี่ยชอบกินแบบสุดๆเลยนะคะ เราคือหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะ มาเช็คกับพี่การด่วนๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วย วันนี้พี่การได้รวบรวม ห้า อาหารเช้านะคะ ที่เสี่ยงต่อภาวะไตวายไตเสื่อม และเสี่ยงที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะ และที่สำคัญนะ ห้า อาหารเช้านี้เนี่ยคนไทยเราชอบทานกันมากๆเลยนะคะ มาเช็คกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อาหารเช้าชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือชานมหรือว่ากาแฟใส่ครีมเทียมนะคะ อาหารในกลุ่มนี้นะอุดมไปด้วยคอเลสเตอรอลนะคะ ก็คือในส่วนของชานมเนี่ยคือแคลอรี่เยอะมากนะคะ ใครที่ดื่มชานมทุกวันนะ ดื่มชานมทุกเช้าเนี่ย คุณเสี่ยงมากๆเลยที่จะทำให้คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ แล้วก็ แอล ดี แอล เนี่ยสูงได้นะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือกาแฟที่ใส่ครีมเทียมนะคะ หรือว่ากาแฟ ทรี in วัน นะ ในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีครีมเทียมซึ่งมันเป็นไขมันทรานนะคะ ไขมันทรานมีผลทำให้เส้นเลือดเนี่ยอุดตันได้ง่ายๆนะคะ รวมไปถึงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตด้วยนะ เพราะฉะนั้นสองอาหารนี้นะเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลยที่จะทำให้ไตวายไตเสื่อมนะคะ หากว่าใครที่ชอบทานอยู่ทุกเช้าให้พยายามลดปริมาณลงนะคะ ก็จะช่วยให้สุขภาพของไตของเราเนี่ยดีขึ้นมาได้นะคะ ถึงอาหารชนิดที่สองนะคะ ที่เป็นอาหารเช้าที่คนไทยชอบมากๆเลย และที่สำคัญมันเสี่ยงที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมได้แบบมากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คืออาหารในกลุ่มเบเกอรี่ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้ก คัพเค้ก ครัวซอง ขนมปังต่างๆนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของเนยขาวนะคะ ซึ่งเนยขาวเนี่ยก็คือไขมันทรานอีกเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อไหร่ที่เรากินเบเกอรี่เข้าไปบ่อยๆนะคะ มันจะทำให้เกิดภาวะอุดตันของเส้นเลือดได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คืออาจจะไปอุดตันเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไต ก็จะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้เช่นเดียวกัน ใครที่เป็นสายเบเกอรี่นะคะ ให้ลดปริมาณลงและออกกำลังกายช่วยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดระดับไขมัน ลดการอุดตันของไขมันในเส้นเลือดลงมาได้ค่ะและมาถึงอาหารเช้าชนิดที่สามนะคะ ที่อยากให้พวกเราเลี่ยงหรืออยากให้พวกเราลดนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลทำให้เกิดภาวะไตวายไตเสื่อมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คืออาหารในกลุ่มเนื้อสัตว์แปรรูปนะคะ ไส้กรอกแฮมเบคอนนะคะ กลุ่มนี้ถ้าทานทุกเช้านะ รับรองเลยแบบว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะความดันโลหิตสูงตามมาได้นะคะ เพราะว่าอาหารในกลุ่มนี้เนี่ยคือเกลือเยอะมากๆ โซเดียมเยอะมากๆเลยนะคะ ทานบ่อยๆ ความดันโลหิตสูง และความดันโลหิตสูงติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายๆปีนะคะ สักประมาณ สามถึงห้า ปีนะ มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะไตวายไตเสื่อมตามมาได้นะคะ อันนี้น่ากลัวมากๆเลย และมาถึงอาหารชนิดที่สี่นะคะ ก็คือ น้ำผลไม้นั่นเอง ใครที่ตื่นเช้ามาแล้วจะต้องแบบน้ำส้มหนึ่งแก้ว หรือว่าน้ำแอปเปิ้ลหนึ่งแก้วอะไรอย่างนี้นะคะ ในกลุ่มของน้ำผลไม้เนี่ยอุดมไปด้วยน้ำตาล คือน้ำตาลสูงมากๆเลย น้ำส้มหนึ่งแก้ว ให้น้ำตาลเท่ากับโคคาโคล่าหนึ่งแก้วเลยทีเดียวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ดื่มน้ำส้มแบบว่าในทุกๆเช้าหรือดื่มวันหนึ่งวันละหลายๆแก้วเพื่อความสดชื่น ยิ่งช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนด้วยอะไรอย่างนี้ มันจะทำให้เราเนี่ยได้น้ำตาลแบบมหาศาลเลยทีเดียวนะ เมื่อไหร่ที่เราบริโภคน้ำตาลเยอะจนเกินไป สิ่งที่จะตามมาก็คือภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ หรือเบาหวานนั่นเอง เมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาในเรื่องของโรคเบาหวาน มันจะทำให้เส้นเลือดอักเสบ รวมไปถึงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตด้วยนะคะ ใครที่เป็นเบาหวานติดต่อกันหลายๆปีนะคะ ประมาณ สามถึงห้า ปีนะ ก็จะทำให้เกิดภาวะไตวายไตเสื่อม หรือที่เรียกว่าเบาหวานลงไตนั่นเองนะคะ ในช่วงเช้าถ้าหากว่าใครที่ชอบดื่มน้ำผลไม้นะคะ อาจจะเปลี่ยนมาเป็นทานผลไม้เป็นชิ้นๆ ทานส้มเป็นชิ้นๆ ทานแอปเปิลเป็นชิ้น อันนี้จะปลอดภัยกว่า ได้กากใยด้วย ได้น้ำตาลน้อยด้วยนะคะ อาจจะทานเป็นพวกชาจืดหรือว่าชาเขียวที่ไม่เติมนมไม่เติมน้ำตาล อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ช่วยในเรื่องของการลดระดับไขมันในเลือด และที่สำคัญช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีด้วยนะคะ ไปเลือกทานกันค่ะทุกคน และอาหารเช้าชนิดที่ห้านะคะ ที่ถ้าหากว่าเรากินทุกวันนะ เสี่ยงต่อไตวายแบบสุดๆ ก็คือในกลุ่มของหมูปิ้งหมูทอดนั่นเองนะคะ ซึ่งเชื่อเลยว่ามันจะไปโดนกับชีวิตของใครหลายๆคนนะ เพราะว่าในชั่วโมงเร่งรีบในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องพึ่งอาหารเหล่านี้นะคะ อาหารในกลุ่มนี้เนี่ยคือทานได้ไม่ถึงกับห้าม แต่ว่าไม่แนะนำให้เราทานทุกวันสลับไปทานอาหารอย่างอื่นบ้าง เพราะว่าอาหารในกลุ่มของหมูปิ้งหมูทอดเนี่ยมันจะอุดมไปด้วยเครื่องปรุงรสต่างๆนะ ทั้งผงชูรสนะคะ ซีอิ๊วขาวอะไรอย่างนี้ ถ้าหากว่าเรากินเมนูนี้บ่อยๆนะ ปริมาณโซเดียมที่เรารับเข้าไปในร่างกายต่อหนึ่งวันเนี่ยมันเยอะมากๆเลย และที่สำคัญก็คือในส่วนของหมูปิ้งหรือว่าหมูทอดเนี่ยมันจะมีไขมันสัตว์เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ไม่แนะนำให้ทานทุกวันนะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงมากๆเลยที่จะทำให้เราเกิดภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ ซึ่งรวมไปถึงไขมันอุดตันในเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตด้วย ซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยไตวายไตเสื่อมตามมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นบริโภคได้แต่อย่าบริโภคทุกวันเสี่ยงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่การสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่า ห้า อาหารเช้าที่แบบว่าเสี่ยงไตวายแบบสุดๆ แต่คนไทยเราก็ยังชอบทานกันแบบสุดๆเลยนะคะ หนึ่ง ชานม กาแฟใส่ครีมเทียมนะคะ สอง อาหารกลุ่มเบเกอรี่นะคะ ครัวซองเค้กขนมปังอบต่างๆครัวซองเค้กขนมอบต่างๆนะคะ สาม กลุ่มเนื้อสัตว์แปรรูปนะ เช่นไส้กรอกแฮมเบคอนนะคะ สี่ น้ำผลไม้ทั้งหลายนะคะ อุดมไปด้วยน้ำตาลแบบเยอะแยะมากมายเลย เบาหวานมาได้ถ้าเรากินทุกวันนะคะ และวันละหลายๆแก้วนะ และสุดท้ายอันที่ห้านะคะ หมูปิ้งหมูทอดนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยอุดมไปด้วยโซเดียมและไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือความดันมาไขมันในเลือดสูงมาแน่นอน ถ้าหากว่าเราบริโภคทุกวันนะคะ เสี่ยงต่อภาวะไตวายแบบสุดๆเลยก็ฝากเอาไว้นะคะ อาหาร ห้า อย่างนี้ทานได้แต่ไม่แนะนำให้ทานทุกวัน และที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะ จะได้ลดระดับน้ำตาล แล้วก็ลดระดับไขมันในเลือดของเราลงมาได้จากอาหารเหล่านี้ที่เราทานเข้าไปนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ